กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแลมอง
เพราะในคลองมีหอยปลาปู
กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคู
ตาก็จ้องแลดู
เพราะในคูมีหอยปูปลา